ครับผมอาจจะคิดว่าผมเล่นมันแปะกันผมวันนี้ผมไม่ได้เล่นครับ แต่ถ้าถามว่าโรงเรียนนี้ให้อะไรแก่ผม ก็ให้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องอะไรผมมีความรู้มาสรุปผมรักโรงเรียน
ใจมากเลยที่ได้เรียนรุ่นนี้ ผมว่าเป็นช่วงเวลาที่วิเศษมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ครับผม ดีใจเพื่อนทุกคน ดี แต่คนนี้เหี้ยมากเหี้ยคนนี้เลย
ครับที่ผมมาเรียนดอนบอสโก ผมอยากจบดอนบอสโกมาก จบหรือเปล่า ขอให้มีความสุข
รักเพื่อนทุกคนครับ โชคดีทุกคนครับ
ดัง
ดอนบอสโกสู้ๆครับ
ขอขอบคุณโรงเรียนดอนบอสโกที่ทำให้ผมมีวันนี้ รักพวกมึงทุกคนเลยนะ
เหนื่อยมากเลยครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เรียนโรงเรียนดอนบอสโกครับต้องขอบคุณคณะผู้ใหญ่ครับคณะครูทุกคนขอบคุณครับ
ครับผมอยากจะบอกว่าผมรักโรงเรียนมากเลยครับ เจอกันซัมเมอร์ครับ
ผมว่าผมได้อะไรจากโรงเรียนดอนบ้างผมคงตอบไม่หมดหรอกครับแต่ถามว่าเพราะอะไรเพราะผมรักโรงเรียนดอนครับ
ก็อยากจะบอกว่ารักโรงเรียนดอนบอสโกนะครับแล้วก็รักอาจารย์ที่น่ารักทุกคนนะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกันไปนะครับแล้วก็อยากจะบอกลูกน้องว่าเจอกันซัมเมอร์ครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณครับผู้ใหญ่ที่ การรักคุณมาตลอดครับ
โรงเรียนดอนเนี่ยให้หลายอย่างครับดีครับดีมากอาจารย์ดีครับ ดีหมดทุกอย่างนะครับไม่มีข้อเสียครับ
สวัสดีครับ กลับบ้านแล้วครับบ๊ายบาย
โรงเรียนนี้คือบ้านของผมครับ
รักเทคนิคอุตสาหกรรมครับผม
สวัสดีครับถามรักดอนมากแค่ไหนรักหมดใจครับผม สิ่งที่อยากจะฝากก็คืออย่าให้สิ่งที่คุณคิดเป็นเพียงแค่ความฝันนะครับผมครับ
รักดอนบอสโกมากครับดอนบอสโกอยู่ในใจตลอดไป
อะไรก็ได้
ครับก็ขอบคุณคณะผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ให้พวกผม ได้ สู้กันมาจนจบจนถึงทุกวันนี้ครับขอบคุณครับ
เชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ เพราะเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เอาเลย ผมรักดอนบอสโกครับ
เอาเริ่ม ก่อนอื่นผมก็ขอสวัสดีครับ ผมไม่มีอะไรจะพูดมากครับ ผมรักโรงเรียน พอแล้ว
ขอให้เพื่อนๆกลับมาก็อย่าลืมมาเลี้ยงกันบ้างแล้วกันครับใครร่ำรวยมาก็ มาเลี้ยงบ้าง ครับผมขอบคุณครับ
สำหรับผมนะก็ ผมก็ถือว่าผมเป็นเพียงพี่คนหนึ่ง นะที่ ได้ถ่ายทอดอะไรบางอย่างให้กับน้องๆนั้นเมื่อณวันนี้ถึงเวลาแล้ว ตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นเพียงก้าวเล็กๆที่พวกน้องๆเนี่ยคือได้เข้ามาอยู่ รวมกันในที่นี้ นั้น ตรงนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ น้องทุกคนเนี่ย จะต้อง เก็บเกี่ยวแล้วก็มองไปในอนาคตของตัวเองเพราะว่าสุดท้ายแล้ว อนาคตของน้องๆทุกคนเนี่ยก็ อยู่ที่ตัวของน้องๆเองที่จะ สร้างสรรค์ ปั้นแต่ง ในรูปแบบที่ เราต้องการก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีครับ
ครับครับขอบคุณ
ใช่ไหม
ครับผม
ก็ของผมรุ่น 9ก็
อ๋อ
คือไงก็เป็นรุ่นน้องกันก็อยากจะให้จบทุกคน อยากจะให้ตั้งใจเรียน บางคนเนี่ยบางที goodbye แล้วอาจจะยังไม่จบถูกไหม ก็ให้รีบมาทำโปรเจกต์ให้เรียบร้อยแล้วก็จบเพราะว่ามาสเตอร์ทุกคนเนี่ยเขาก็อยากให้จบอยู่แล้ว พอจบไปแล้วเนี่ย มันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นดอนบอสโกเป็นแค่จุดเริ่มต้นของชีวิตเอง ไม่ใช่ว่า จบไปแล้วทุกอย่างจะสำเร็จ ก็อยากให้นำความรู้ที่ได้จากดอนเนี่ย เอาไปพัฒนาต่อไป แล้วก็ใครที่ สมมติผ่านไป10 ปี 20 ปีแล้ว ได้ดี ก็กรุณากลับมาดูแลรุ่นน้องด้วย เหมือนที่รุ่นพี่หลายๆคนที่เคยทำมา ก็คือ กลับมาช่วยดูแล ดูสาธุสุขดิบอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าหายไปเลยจากดอนเลย ก็กลับมาช่วยดูแลด้วย
ครับครับ
แล้วก็ อยากฝาก ให้ทุกคนเนี่ยเหมือนเดิมอะอยากฝากให้ ตั้งใจ ว่าเวลาที่เราไม่อยู่ที่ดอนแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่มีแบบ คนมาคอยดูแลแล้ว มาคอยจ้ำจี้จ้ำไชแล้วว่าเป็นยังไงถึงไหนแล้วอาจจะไปเรียนพระจอมหรือไปหลายๆที่เนี่ย เราก็ขอให้ ตั้งใจเหมือนที่เราเรียนอยู่ที่นี่ ก็ฝากไว้เท่านี้
ครับครับขอบคุณมากครับ
สำหรับน้องๆที่กำลังจะจบทอนะครับ ก็อยากจะฝากบอกว่า การที่ไปเผชิญชีวิตอยู่ในข้างนอกเนี่ย เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับพวกเราที่เป็นชาวทอ เพราะว่าปัจจุบันมีแต่โรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องการระดับปวช ที่มาเป็นวิศวะเครื่องกลอย่างพวกเราเยอะมาก เพราะฉะนั้นอยากฝากบอกน้องๆว่า ให้ เตรียมตัวอย่างดี โดยเฉพาะวิชาพื้นฐานที่มาเป็นวิชาช่าง ครับขอบคุณครับ
ความรู้สึกที่มีกับ ปี2ปีนี้ทอปี2ก็คือมีความรู้สึกที่ว่า เป็นพี่เป็นน้องกันก็ ตั้งแต่ เจอพวกชุดนี้มาตั้งแต่ครั้งแรกคือปี1ปวชปี1มาปี2ปี3ปวส1 2ซึ่งเห็นการเปลี่ยนแปลงหรือการเติบโตเนี่ยซึ่งเป็นไปในทางที่ดี ตรงนี้ก็ดีใจด้วยตรงนี้แล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ยรักกันอยู่อย่างเงี้ย เป็นกลุ่มอย่างเงี้ยช่วยเหลือโรงเรียน แบบนี้ไปต่อไป
ผมก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะฝากนักศึกษา นะครับให้จบไปแล้ว ให้กลับ ไปดูพ่อแม่นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพ่อแม่ เราโตมาได้ก็เพราะพ่อแม่เพราะนั้นเราต้องกลับไปทดแทนบุญคุณเขาแล้วก็ครอบครัวของเราเองผมอยากจะฝากไว้แค่นี้ ครับ
ครับครับ
แล้วก็นะขอแสดงความยินดีนะกับพวกเรานะนักศึกษาทอปี2นะที่กำลัง จะจบการศึกษา และสิ่งที่ เราสัมผัสกันมา2ปีนะสิ่งที่ ร่วมเล่นร่วมเรียนทำกิจกรรมร่วมกัน นะสิ่งอื่นอย่าลืมนะเราเองเป็นลูกพ่อบอสโก สิ่งต้องติดตัวไปนะตลอดชีวิตคือ มีเหตุผล มีศาสนามีความรักมีความใจดีนั้นสิ่งเหล่านี้ก็สามารถทำให้เราอยู่รอดได้ในสังคม และโรงเรียนก็คือรั้ว ที่กำลังอบรมบ่มนิสัยเราให้ออกเป็นเยาวชนที่ดีนะต่อไปในอนาคตนั้นสิ่งที่ทำผิดพลาด นะไปในโรงเรียนหรือทำตัวที่ไม่ดีนัก ก็ยังมีโอกาสแก้ไขในชีวิตของเรา ยังแก้ไขขึ้นได้ นั้นก็เริ่มนะดำเนินชีวิตใหม่นะนอกบ้านพ่อบอสโกไปสร้างชื่อเสียงนะให้กับ นะ โรงเรียนดอนบอสโกต่อไปนะหวังว่าพวกเราทุกคน นะจะประสบความสำเร็จแล้วกลับมาเยี่ยมนะโรงเรียนตลอดไปขอบคุณและรักทุกคน
ขอบคุณครับ
ใช่ไหม เออ จริงๆแถว คิดว่า ดีใจที่มีโอกาสได้รู้จักกันนะ หมายความว่าแต่ละปีแต่ละปีที่ วนมาใช่ไหมเทคนิคอุตสาหกรรมรุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4ไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันรุ่นที่18ก็ยังดีใจที่มีโอกาสได้รู้จักกัน ถึงแม้ว่า ระยะเวลาที่ผ่านมาตลอด2ปี ถามว่าเทคนิคอุตสาหกรรมเป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะรุ่นเรานะ ก็อาจจะซนบ้างใช่ไหมแต่ว่าซนก็คือทำให้มีเรื่องปวดหัวบ้างหาเรื่อง นะเรื่องนั้นเรื่องนี้มาบ้างแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นไปตามวัยของเรา นั่นหมายความว่า ก็ยินดีที่จะให้ นะให้อภัยเราได้เพราะเราเข้าใจว่าเรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการเติบโตของการพัฒนาใช่ไหมแต่สิ่งที่มันผิดพลาดไปบ้างเนี่ยนะ ถ้าเราค่อยๆปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น ก็คิดว่าเราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถได้ นะเทคนิคอุตสาหกรรมรุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง จริงๆรัก ก็รักโรงเรียน รักพ่อบอสโก แล้วก็รักเพื่อน เนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยเราก็คิดว่าเรามีความรักซึ่งกันและกัน นะก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็จะบอกว่าเทคนิคอุตสาหกรรมแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่ผ่านมา ก็จะมีลักษณะเช่นนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอกันทุกๆรุ่นก็จะเห็นว่า ความรักที่มีต่อพ่อบอสโกแน่นอน นะความรักที่มีต่อโรงเรียนแน่นอน แล้วระหว่างที่รุ่นพี่รุ่นน้องก็ นะคิดว่า ก็คงจะไม่แพ้ใครๆใช่ไหมแต่ละช่างแต่ละช่าง นะก็เลย ถามว่ารู้สึกดีคำพูดที่บอกว่ารู้สึกดีนะเพราะว่าที่มีโอกาสได้รู้จักกันนะ ก็เลยคิดว่าต่อจากนี้ไปก็คงจะต้องเลยนะเจอกันทุกๆปีตลอดไปแล้วกันนะ โอเคนะขอพระบอสโกอวยพรทุกๆคนครับ